ตั้งแต่เริ่มพอบอกภรรยาว่าผมจะออกแบบครกนะแล้วจะบ้าเหรอใครเขาทำกันมันก็ใช้อย่างนี้ตั้งนานแล้วคนเอาไปใช้ปั๊บเขาโอ้เขารีวิวให้แบบบอกเฮ้ยมัน Amazing มากๆเขาไม่เคยเจออะไรที่มันตอบโจทย์ได้ขนาดนี้มันก็เลยทำให้เป็นพลังผลักดันว่าเออมันมีคนที่เขา get กับสิ่งที่เราทำนะ อย่างแรกเลยครับทุกครั้งที่เราจะใช้ครกอะครับไม่ว่าจะเป็นครกหินหรือว่าครกส้มตำเราจะต้องหาผ้ามาลองครกไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราตำเนี่ยมันชอบกระเด็นปัญหาของการกระเด็นนะมันเกิดจากรูปทรงของครกอันต่อมาก็คือน้ำหนักที่มันหนักมากหนักจนบางทีผู้หญิงไม่อยากจะยกขึ้นมาใช้อะกับอีกอันนึงคือมันไม่สวยอะมันดูไม่ใช่อะแล้วก็ต้องแอบครกไว้ที่ใต้ซิงค์สักพักหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปดูงานต่างประเทศแล้วก็ไปเห็นครกที่เป็นครกไทยนะแต่เป็นดีไซน์ที่สวยนะฮะเราก็ซื้อกลับมาให้คุณแม่ยายแล้วผมก็ถามว่าเอาแม่ทำไมไม่เห็นใช้เลยบอกโอ้ใช้แล้วมันไม่ work ใช้ไปครั้งเดียวแล้วไม่ใช้อีกเลยถามว่ามันไม่ work ไงก็บอกว่าตำแล้วมันไม่ค่อยละเอียดด้วยความที่ผมเป็น product designer ด้วยนะครับนั่นเป็นตัวจุดประกายเลยว่าทำไมเราไม่ดีไซน์ครกไทยขึ้นมาเอง อย่างแรกเลยครับเราก็มาดูว่า pain point ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับเฮ้ยผมจะเปลี่ยนจากหินไปเป็นอย่างอื่นดีไหมพอ research แล้วจริงๆแล้วเนี่ย solution ดีสุดสำหรับการตำครกของคนไทยนะครับหินแกรนิตต่อไปก็คือเรื่องฐานเรื่อง base ที่บอกว่าจะทำให้มันไม่ไป scratch ก็เลยคิดว่าเป็นยางเพราะยางเนี่ยมันมีการยืดหยุ่นมันรับแรงกระแทกได้ดีครกส้มตำเนี่ย pain point จะคล้ายๆกับครกหินนะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยน material ว่าจะทำยังไงดีเพื่อจะให้มันสามารถที่ยังตำส้มตำได้ยังมีฟอร์มที่ยังสวยงามอยู่ผมก็มาจบที่ตัว stoneware ครับจะเป็นเซรามิกประเภทหนึ่งที่เป็น high grade จริงๆแล้วมันทนกว่าตัวดินเผาเยอะเลยนะครับ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยที่จ้างเขาทำเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่มีระบบการกลึงด้วยแพงกว่าครกที่เขารับทำปกติเนี่ยประมาณห้าเท่าก็สู้เพราะเราก็รู้สึกว่าเราอยากเราอยากทำอ่ะพอทำมาเสร็จปั๊บหลอตแรกเนี่ยเขาบอกว่าคุณศิริพงศ์ผมไม่ทำให้คุณแล้วนะเสียเวลาโปรเจกต์นี้ก็เลย drop ไปหลังจากนั้นเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะผ่านไปสิบสองปีเก็บบ้านแล้วก็ไปเจอครกเนี่ยก็เลยเอามาให้หุ้นส่วนที่นี่แหละครับเป็นของขวัญปีใหม่เขาบอกเฮ้ยทำไมไม่คิดจะทำล่ะมัน work มากเลยนะพอเขาไปให้ภรรยาใช้เนี่ยทั้งรูปทรงทั้งฟังก์ชันบอกเฮ้ยมัน work มากๆเนื่องจากว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับมันมีโซเชียลผมก็ลองถ่ายคลิปแล้วก็บอกเนี่ยผมกำลังจะทำโปรเจกต์ตัวนี้นะต้องการเพื่อนๆให้ช่วย support หน่อยมีใครสนใจไหมกดสองร้อยไปขายได้เลยทันทีเราก็รู้สึกเฮ้ยมันมีตลาดว่ะพอไลน์ปั๊บเนี่ยเราสามารถจะทำ sales page ได้ลูกค้าสามารถจะเห็น feedback จากลูกค้าคนอื่นที่มารีวิวได้มันเลยเป็นการส่งเสริมให้เราเนี่ยทำการค้าได้ง่ายขึ้นคือปี หกสิบห้าเนี่ยครับเราคิดว่าเราจะเริ่มลุยตลาดต่างประเทศแล้วที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านรอบข้างก่อนเพราะว่ามี culture คล้ายๆกันแล้วจากนั้นปั๊บเราก็จะเริ่มออกจากเอเชียไปไปยุโรปแล้วไปอเมริกา